เพราะเราอยากเห็นคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มูลนิธิจำนงค์ ภิรมย์ภักดีจึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและสนับสนุนคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรามุ่งส่งเสริมคุณภาพชีวิตรอบด้าน ทั้งด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ และร่วมมือกับองค์กรการกุศล พัฒนาความเป็นอยู่ของสังคมให้ดีขึ้นอีกด้วย เพื่อให้คนไทยมีรอยยิ้ม มีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเราจะสานต่อเจตนารมณ์ของคุณจำนงค์ ภิรมย์ภักดี เพื่อสนับสนุนให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต